สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel หมีเทพซ่า ตอนนี้คุณอยู่กับผมหมีบะครับ วันนี้ไม่ได้จะมาเล่นเกมอะไรนะครับ แต่ว่าจะมาเปิดการ์ดนะครับ ก็คือวันนี้นะครับ จริงๆผมไปซื้อการ์ดนี่มานะครับ One Piece นะครับ แต่ว่า deck One Piece เนี่ยผมไม่เปิดละกัน เพราะว่า คือมันเป็น deck นะ starter นะครับ ซึ่งเราก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่ามีการ์ดอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าผมไปเจออันนี้มาพอดีครับ Hololive นะครับ ก็ซื้อมากล่องนึง ราคานะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าปกติในตลาดขายกันราคาเท่าไหร่นะ แต่ว่าผมได้ราคามาประมาณ พันเก้าร้อย นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาลองเปิดดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะอ่ะก็ขั้นแรกนะครับ มันก็ซีลพลาสติกมานะครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมกรีดไอตัวพลาสติกออกก่อนนะ นี่นะครับ อ่า พลาสติกตรงนี้นะ ผมกรีดออกก่อน เดี๋ยวแกะก่อนนะครับจริงๆแล้ว Hololive เนี่ยผมก็รู้จักอยู่ไม่กี่ตัวนะ ไม่ได้รู้จักทั้งหมดนะครับ หลักๆก็จะรู้จักกูล่านะครับ เพราะว่าดูเล่น เอ่อ Devil May Cry นะครับ แล้วก็รู้จักโครนี่นะครับ ที่เล่น อ่า Minecraft อยู่นะครับ เล่น Minecraft ค่อนข้างเยอะเหมือนกันอ่ะ อันนี้นะครับก็การ์ดนะครับ อ่า จะเป็นของบูชิโรสนะครับ ตัวนี้ในกล่องหนึ่งมีหกซองนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าข้างในเป็นยังไงนะกล่องผมวางไว้ตรงนี้ก่อนละกันซองนะครับ จะมีมุมให้ฉีกตรงนี้นะ ผมฉีกซองออกเลยนะครับ ลองถามเพื่อนๆดูแล้วเหมือนส่วนใหญ่จะไม่ จะไม่เก็บซอง Hololive กันนะครับ งั้นผมฉีกเลย มุมไหนไหนดี มุมนี้แล้วกันนะ น่าจะเห็นชัดๆนะ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดซองหนึ่งน่าจะมีสามใบนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะว่า สุดท้ายแล้วจะมีคนที่ผมรู้จักบ้างหรือเปล่านะครับ ตรงนี้มันติดมุมนิดนึง อ่ะ โอเคครับ ออกมาได้แล้ว ใบแรกนะครับ เอ่อ อันนี้ไม่รู้จักจริงๆครับ ไม่รู้ว่าใครนะ อ่า อันนี้น่าจะมารีนนะครับ คนนี้ก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะ เอ่อ คนเดียวกันวะเนี่ย ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นฟอยล์นะ แต่ว่าผมไม่รู้จักนะครับ เพื่อนๆคนไหนรู้จักก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ จะป้ายยาก็ได้นะ พอดีผมติดตามอยู่ไม่กี่คนนะครับ ตอนนี้ อ่า ใครรู้จักเป็นแฟนๆนะครับ ป้ายยาได้นะ อ่ะ ซองที่สองนะครับ อืม เดี๋ยวนะ ผมฉีกตื้นไปหรือเปล่าเนี่ย ดูจะแกะยากนะครับ อ่ะ ก็น่าจะฉีกตื้นไปจริงๆ แกะยากเลยทีนี้ ประมาณนี้ อ่ะ อ่ะ ตรงนี้ออก โอเคครับ จะได้ดึงมาตรงๆนะ ไม่รู้จักอีกแล้ว ผมรู้จัก hololive น้อยไปจริงๆนะเนี่ย เออ ไม่รู้จักสักคนเลย ยังไงดีเนี่ย เหมือนเปิดมาจะรู้จักแต่มารีนคนเดียวเลย คนนี้ใครเนี่ย น้องกระลอก จำชื่อไม่ได้ครับ เอ่อ คนนี้ เป็นยักษ์หรือเปล่านะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ เอ่อ ผมจำชื่อไม่ได้นะครับ แต่ จำไม่ผิดน่าจะเป็นยักษ์นะ อ่ะ โอเค เดี๋ยว รวมกันก่อน ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ มา ซองที่สาม คราวนี้ต้องฉีกลึกกว่านั้นหน่อยนะ เออ จะได้ง่ายนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวโดนการ์ดหรือเปล่าเนี่ย เกือบจะโดนการ์ดแล้วนะ คนนี้ใครอ่ะ แคลรี่ป่ะครับ แคลรี่หรือเปล่า อืม เอ๊ะ เหมือนจะซ้ำนะ อ๋อ นี่เคย ได้มาแล้วนะครับ ไม่รู้ใคร นี่ผมรู้จัก hololive น้อยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ไม่น่าเชื่อ นี่ทั้งกล่องผมจะรู้จักมารีนแค่คนเดียวไม่ได้นะครับ เออ ก็ไม่รู้จักอีกนะครับ เอ๊ะ คนนี้ใครเอ่ย อ่า ไม่รู้จักอีกแล้วนะครับ เพื่อนๆคนไหนรู้จักบอกได้นะครับ คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ อืม นี่ผมเปิดมาซองที่ห้าแล้วนะครับ จะหมดกล่องแล้วนะ ไม่รู้จักเลยเหรอเนี่ย ผมรู้จัก hololive น้อยขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย อืม เอ๊ะ คนนี้คุ้นๆน่ะ นี่คือคาวลี่หรือเปล่านะ ใช่หรือเปล่านะ เหมือนน้องผมขาวๆนี่ผมคุ้นๆนะ อืม กลายว่าผมเปิดมาส่วนใหญ่ผมเองก็ไม่ค่อยรู้จักนะครับ เลยไม่แน่ใจว่าเกลือหรือเปล่านะ เพื่อนๆแนะนำด้วยนะครับ อืม ซื้อมานี่ก็สนใจนะ แต่ เอ๊ะ ทำไมมัน ทำไมผมดันไม่รู้จักเลยนะเนี่ย อืม เอ๊ะ ผมคุ้นๆคนนี้จังเลยอ่ะ ใครอ่ะ อ่ะ โอเค ไม่เป็นไรครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้จักก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ไหนดูซิสรุปผมได้ฟอยล์ใบไหนมาบ้างนะ คนนี้คุ้นๆแฮะ อืม อ่ะ ตอนนี้ฟอยล์นะครับ ก็น่าจะมีอยู่เท่านี้นะครับ อืม ก็ ก็ยังดีนะครับ ยังไม่ซ้ำนะ อ่ะ เดี๋ยวก็คงจะใส่ซองนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ ใครรู้จัก เอ่อ ใบไหนคนไหนก็แนะนำได้นะครับ จะป้ายยายังไงก็ เอ่อ คอมเมนต์บอกกันนะครับ ก็วันนี้ก็หมดลง หมดลงแล้วนะครับ ก็ขอบคุณครับ